สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด นำข่าวดีจากธนาคารธกสมาเล่าให้ฟังครับ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจาก Facebook เพจธกส บี เอ เอ ซี Thailand เขาขึ้นข่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด เราก็นำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังต่อนะครับ ที่มาของข้อมูลนี้ก็คือ Facebook ธกส บี เอ ซี Thailand นะครับ สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด เขาโพสต์ข้อความข่าวว่า ธกสประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สูงสุด ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็ม โอ อาร์ คงเหลือ หกจุดสามเจ็ดห้า นะครับ เอ็ม แอล อาร์ คงเหลือ หกจุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เอ็ม อาร์ อาร์ คงเหลือ หกจุดหกสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ มีผลตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไปนะครับ อันนี้ดอกดอกเบี้ยเงินกู้ลดให้ ลูกค้าผู้กู้ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็ สำหรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารไม่เปลี่ยนแปลงครับ ยังไม่มีการลดก็เท่าเดิมนะครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับ ข่าวดียังไงครับ ก็คือคนที่ฝากเงินก็ไม่ได้รับผลกระทบ คือได้ดอกเบี้ยเท่าเดิมนะ แต่คนเป็นหนี้ ได้รับประโยชน์ ก็คือยอดหนี้ที่เราส่งไปนั้น มันจะเป็นเงินต้นมากขึ้น นะ ดอกเบี้ยจะลดลงเพราะว่าเขาลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ธนาคารอื่นๆก็มีการลดดอกเบี้ยเช่นเดียวกันนะครับ บางธนาคารมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ บางธนาคารก็วันที่ สิบแปด สิงหามีผล ก็อันนี้เป็นเพราะ กนง.นะครับ คณะกรรมการการเงินนะครับ เขามีการประกาศลดดอกเบี้ย นะครับ ดอกเบี้ยนโยบายนะครับ ลดลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ธนาคารพาณิชย์ต่างๆก็ ทำตามลดลงตามนะครับ ธนาคารไหนลดลงเท่าไหร่ เริ่มวันไหนเป็นต้นไปท่านผู้ชมก็ หาดูรายละเอียดได้ ทางออนไลน์ต่างๆนะครับ ส่วนของเรานำมาให้ฟังเฉพาะธกสเนื่องจากท่านผู้ชมทางบ้านที่ดูชมคลิปของเราเนี่ยเป็นชาวนานะครับ เป็นลูกค้าธนาคารธกสเป็นส่วนใหญ่ ก็นำเฉพาะของธนาคารธกสมาเล่าให้ฟังนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ